หลังการต่อสู้เดือดระหว่างเสือเย็นคำแสนกับศิษย์พี่ร่วมสำนักผู้หลงไหลในมนต์ดำ อีกฝ่ายพลาดท่าแก่คำแสนจนต้องหลบหนีหายเข้าผืนป่า เหลือไว้เพียงร่องรอยการหลบหนีและบาดแผลแห่งความหวาดกลัว ทว่าอาคมที่คำแสนใช้ก็มีขีดจำกัด พลังแห่งตะกรุดเขี้ยวเสือ เหลือโอกาสให้เขาใช้ได้อีกเพียงครั้งเดียว หากฝ่าฝืนมากกว่านั้น เขาจะไม่อาจหวนคืนสู่ความเป็นมนุษย์ได้อีกตลอดกาล ขคำแสน เสือเสือไปแล้วบ่แม่นมึงแท้บ่น้องลา กูบ่เคยเห็นอีหยังปานนี้ในชีวิต
บ่เป็นหยังดอก อ้ายหมาย ข้อยคำแสนเอง เข้ามาโลด
หลังกลับคืนสู่ร่างมนุษย์ คำแสนรู้ดีว่าเขาไม่เหมือนเดิม มีบางอย่างเปลี่ยนไป
อ้ายคำแสน อ้ายเป็นจั่งใด
เดเดี๋ยวก่อนอีบัวพันธุ์โอ้ยเนาะคว้าไว้กับบ่ทัน มึงบ่ย่านสันติ
อ้ายคำแสน เจ็บหม่องใดบ่น้องบ่อยากให้อ้ายเสี่ยงไปกว่านี้
ข้อยบ่เป็นหยัง
คำแสนชะงัก หัวใจเต้นแรงอย่างที่ไม่ใช่เพราะศึก แต่เพราะความจริงที่เขายังไม่กล้าบอก เขามองเธอ หญิงสาวที่ยังไม่รู้เลยว่า เมื่อคืนเขาเคยกลายเป็นสิ่งใด และต้องแลกอะไรไปบ้าง เช้าวันถัดมา หมอกบางลอยต่ำเหนือค่ายพัก เสียงควายเคี้ยวหญ้าแผ่วๆ คลอไปกับเสียงคนเริ่มขยับตัว นายฮ้อยคำแสนยืนอยู่กลางค่าย ย่ามคู่ใจสะพายข้าง แววตานิ่ง สุขุมแต่จริงจัง เขาเรียกลูกขบวนทั้งหมดมารวมตัว
พี่น้อง สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้บ่ได้เกิดจากบัวพันธุ์และมันบ่แม่นผีปอบหรือหรือผีเฮือนอีกที่ใดๆคิด เป็นฝีมือของพ่อมดชั่วร้าย ที่คลั่งไคล้ไสยศาสตร์ เขาหวังทำร้ายทั้งข้าและกองคาราวานของเรา
จากนี่ไปเฮาสิเดินทางต่อด้วยกัน คอยสิรับผิดชอบทุกอย่างเองบ่มีไผต้องกลัว เช้าวันนั้น ขบวนค้าควายจึงออกเดินอีกครั้ง ท่ามกลางทุ่งกุลาที่แล้งเหมือนเดิม แต่บางอย่างไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เพราะในใจของนายฮ้อยคำแสน เขารู้ดีว่าศึกกับหมอผีชั่วยังไม่จบ และหากถึงคราวต้องใช้พลังนั้นอีกครั้ง เขาอาจต้องแลกด้วยตัวตนของเขาเอง ขบวนค้าควายเคลื่อนตัวออกจากค่ายพักยามเช้า ทุ่งกุลากว้างไกลสุดสายตา แดดเริ่มแรง ลมร้อนพัดเอาฝุ่นแดงลอยคลุ้ง แต่ในขบวนกลับไม่มีเสียงบ่นเหมือนเคย ทุกคนรู้ดีว่าการได้ออกเดินต่อคือการรอดชีวิต ถ้ามือใดข่อยบ่ได้เดินนำขบวนอีก พวกเขาสิเป็นจังได ทิดหมายเดินเข้ามาใกล้ พูดเสียงเบาให้ได้ยินกันสองคน อ้ายคำแสน ทางหน้ายังอีกไกล แต่ถ้าอ้ายอยู่ คอยเชื่อว่าขบวนนี้บ่หลงทาง คำแสนพยักหน้าไม่พูดมาก เพียงกำสายสะพายย่ามแน่นขึ้น ย่ามใบเดิม ของขลังเดิม และตะกรุดเขี้ยวเสือเย็นที่นิ่งเงียบอยู่ข้างใน ราวกับหลับไหล แต่พร้อมตื่นขึ้นทุกเมื่อ ในความมืดลึกของป่าทึบ ไกลออกไปจากทุ่มโล่งที่แม้แต่แสงจันทร์ก็ไม่อาจส่องถึง ร่างหนึ่งทรุดลงกับพื้น ลมหายใจหอบหนัก เลือดสีคล้ำไหลซึมจากบาดแผลทั่วกาย หมอผีรุ่นพี่ ร่างเขากลับคืนเป็นมนุษย์ แต่ดวงตายังแดงฉาน อวิชชายังไม่คลาย เพียงแค่ถูกกดทับไว้ชั่วคราว ร่างเขากลับคืนเป็นมนุษย์ แต่ดวงตายังแดงฉาน อวิชชายังไม่คลาย เกือบไปแล้ว คำแสน มึงยังบ่เข้าใจดอก อาคมเขี้ยวเสือเย็น ของอาจารย์ชีประขาว สามครั้ง เกินนั่น มึงบ่ได้กลับมาเป็นคน ขบวนค้าควายเดินลึกเข้าไปในทุ่งกุลา แดดบ่ายแผดเผาจนผืนดินร้อนระอุ ควายหลายตัวเริ่มเดินช้าลง ราวกับสัญชาตญาณกำลังเตือนบางอย่าง คำแสนชะลอฝีเท้า หัวใจเขาเต้นหนักขึ้น ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความคุ้นเคย ความรู้สึกเดียวกับคืนทุ่งโล่ง เพียงแต่อ่อนกว่า ลึกกว่า ทิดหมายขยับเข้ามาใกล้ ก้มเสียงลง อ้ายคำแสน ควายมันบ่ยอมเดิน คือมันเห็นหยังบ่ดีบ่ คำแสนลืมตา แววตาคมกริบ บ่แม่นมันเห็น แต่เป็นข่อยที่หูสึก หัวใจเขาเต้นผิดจังหวะอีกครั้ง แรง ช้า หนัก เหมือนจังหวะของสัตว์ป่าที่กำลังดมกลิ่นศัตรู รู้สึกถึงความเย็นวาบจากด้านใน ตะกรุดเขี้ยวเสือเย็นยังไม่ถูกเรียก แต่เหมือนตื่น บ่ได้ ยังบ่ถึงเวลา คำแสนบังคับสติ เงยหน้าขึ้น แล้วพูดเสียงหนักแน่น เฮาสิพักแรมตรงนี้บ่เดินต่อมื้อนี้ เสียงฮือฮาดังขึ้นเบาๆ เพราะยังไม่ถึงเวลาพักตามปกติ แต่ไม่มีใครคัดค้าน ค่ายพักถูกตั้งขึ้นอย่างรวดเร็ว กองไฟถูกจุด แต่เปลวไฟกลับนิ่งผิดปกติ ไม่ไหวตามลม ค่ำคืนหนึ่งในค่ายพัก คำแสนนั่งอยู่ลำพัง ย่ามวางข้างตัว สายตามองเปลวไฟนิ่ง เหมือนร่างกายกลับมาเป็นคนแล้ว แต่ใจยังคงอยู่ในป่า ทิดหมายยืนอยู่ไม่ไกล เขาลังเลอยู่นาน ก่อนจะตัดสินใจเดินไปหาบัวผันที่นั่งจัดสำรับอยู่ข้างเกวียน อีบัวผัน หญิงสาวเงยหน้า เห็นสีหน้าทิดหมายก็ใจหาย ไอ้หมาย มีอีหยัง ทิดหมายมองไปรอบๆ ก่อนลดเสียงลง มึงอย่าตกใจเด้อ แต่ข่อยว่ามึงควรฮู้ เรื่องอ้ายคำแสนบอก ทิดหมายพยักหน้าสูดลมหายใจลึกเหมือนรวบรวมความกล้า คืนทุ่งโลงคำแสนเขาบ่ได้สูในร่างคน บัวผันชะงัก หัวใจเหมือนหยุดเต้น หมายความจังไหน เขากลายเป็นเสือ เสือเย็นสีขาว ใหญ่ปานภูเขา คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอก บัวผันต้องเอามือกุมปาก น้ำตาเอ่อขึ้นทันที แล้ว แล้วเขาเป็นหยังบ่ ทิดหมายก้มหน้า ถ้าใช้ตะกรุดเขี้ยวเสือเย็นเกินสามครั้ง เขาสิบ่ได้กลับมาเป็นคนอีกเลย
คืนนั้นดาวพรางเต็มฟ้า ลมทุ่งพัดแผ่วเย็นผิดฤดู บัวผันแอบเดินออกจากค่ายไปยังต้นไม้ใหญ่ท้ายขบวน ที่คำแสนยืนรออยู่ เขาหันมาเห็นเธอแล้วชะงัก บัวผัน มื้อนี้เจ้าบ่ควรออกมาเด้อ
ข้อยอยากอยู่กับอ้ายคืนนี้
คำแสนไม่ถาม เพียงก้าวเข้าไปกอดเธอแน่น อ้อมกอดนั้นหนัก อบอุ่น และสั่นเล็กน้อย คืนนั้นมีเพียงการมอบกาย มอบใจ เหมือนคนสองคนที่รู้ว่าอนาคตไม่แน่นอน เมื่อคำแสนหลับ เธอค่อยๆล้วงมือไปในย่าม หยิบตะกรุดเขี้ยวเสือเย็นออกมา อาย ขอโทษเด้อ เธอเดินไปถึงลำห้วย แล้วโยนมันลงไปโดยไม่หันกลับ เสียงจ๋อมเบาๆ แต่ในใจเธอมันดังกว่าฟ้าผ่า ค่ำวันนั้น ฟ้ามืดเร็วกว่าทุกคืน แม้ดวงอาทิตย์จะเพิ่งลับขอบทุ่งไปไม่นาน แต่เงามืดกลับคลี่ตัวลงมาปกคลุม กลิ่นคาวบางอย่างลอยมากับอากาศ ควายในขบวนเริ่มกระสับกระส่าย เหมือนรับรู้สิ่งที่ตามนุษย์ไม่เห็น คำแสนยืนอยู่หน้าแถว แววตาเคร่ง หัวใจเต้นผิดจังหวะอีกครั้ง มันมาแล้ว เสียงหัวเราะแหบต่ำดังแทรกขึ้นจากเงามืด คล้ายกระซิบอยู่ข้างหูทุกคนพร้อมกัน คบเพลิงหลายดวงดับวูบ หมอผีรุ่นพี่ก้าวออกมาจากความมืด ร่างกายดูซูบผอมกว่าเดิม แต่ดวงตาแดงฉาน อาคมดำไหลวนรอบตัว ราวควันพิษ หยิบตะกรุดขึ้นมาคำแสน แล้วก็ใช้มันมาสู้กับกู หรือว่ากลัว กลัวว่าสิกลับมาเป็นคนบ่ได้ ทันใดนั้น เสียงบัวผันดังขึ้นจากด้านหลัง ห้ามใส่ตะกรุดเด้ออ้ายคำแสน ข้อยเอาไปทิ่มแล้ว ข้อยบ่อยากให้อ้ายกลายเป็นเสือ <laughs> นางผู้หญิงนี่โตดี ได้กูสั่งผีพรายเข้าสิงร่างมันอีกทือ <laughs> ทันใดนั้นคำแสนก้าวเข้ามาขวางวิญญาณร้าย ไม่ให้เข้าใกล้บัวผัน หยุดเดี๋ยวนี้บักหมอผีชั่ว ถ้าแน่จริง มาสู้กันตัวต่อตัว ได้เทื่อนี่กูสิบ่พลาดเอง ถ้ามึงบ่มีตะกรุดก็ซ้ำตายแล้วล่ะ <laughs> กูสิได้บ่เหนื่อย มึงหัวเราะบ่ออกแท้ มื้อนี้สิเป็นวันปิดบัญชีมึง พูดจบ คำแสนนั่งลงสวดคาถาบางอย่าง มีแสงอาคมสีทองรายล้อมเป็นวงกลมรอบตัวเขา ด้านหมอผีราย เร่งสวดถาขากลายร่างเป็นสมิงอาคมดำ เขาร่ายมนต์จนบทสุดท้าย แต่ทว่าร่างนั้นกลายเป็นสมิงได้แค่ครึ่งตัว แล้วหายลับไปราวกับหมดแรง หมอผีตกใจสุดขีด เอ๊ะ มันเกิดอีหยังขึ้นกับกู มนต์สมิงดำถึงใช้บ่ได้
เจ้าเฮ็ดผิดแล้วไอ้หมอผีใจฮ้าย บาดนี้มนต์เจ้าสิเปิดสิ้น
กลลวงนี้ได้ผลทุกทื่อที่ใช้เลย มึงเล่นของต่ำก็ต้องแพ้แก่ของต่ำละบักหัวเถิก <laughs> ทิดหมายก้าวเข้ามาด้วยแววตาสะใจลึกๆ กูสิบอกให้ ตั้งแต่มึงก้าวเข้ามา มึงก็พลาดแล้ว มึงลอดหยังเข้ามาคิดเบิ่งดีๆ ทิดหมายชี้ไปยังกิ่งไม้ที่พาดผ่านศีรษะของหมอผีร้าย บนนั้นเต็มไปด้วยผ้าเปื้อนระดูของหญิงสาวที่เขาคาดไม่ถึง คนต่ำอย่างมึงต้องคู่กับของต่ำแบบนี้ละ เอาคำแสน จัดการนกมันเลยน้องละ โอ้ย โคตรสะใจคัก
คำแสนไม่รอช้า เขารีบคว้ามีดหมออาคมจากย่าม ร่ายคาถากำกับ อภัยให้ข่อยเด้อ ชดใช้กรรมทั้งเบิดที่มึงก่อ
สิ้นเสียงสวดคาถาร่างหมอผีทรุดฮวบทันที แต่เคราะห์กรรมยังไม่หมด เหล่าวิญญาณทั้งหลายที่เขาเคยกักขังไว้ต่างผุดขึ้นมา และพวกมันไม่ฟังคำสั่งเขาอีกแล้ว ยะยา เสียงโหยหวนนั้นสิ้นไปกับเงาวิญญาณ